ไม่เต้จะสุ่มเต้จะสุ่ม
อ๋อเต้จะจุ่มเต้จะจุ่มโอเค
อากาศจะเป็น
โอเค
รับเรื่องละ
เต้ยึดมั่น
อากาศห้ามตุยก่อนนะ
เต้บอกว่าไม่เต้อยากเป็นจุ่ม
อากาศห้ามตุยนะ
ใครเป็นนกกระทุงตรงนั้น
เอาไว้ สบายใจ
น่ากลัวมาก
ได้ปล่อยวางเรื่องที่แบกไว้สักที
คือหนูเหงามากหนูเป็นผีตัวเดียวหนูเหงาแล้วหนูพูดทั้งไลฟ์เลยหนูพูดตลอดไป
แล้วนี่
เฮ้ย stalker คืออะไร
หารธรรมดาห้า stalker คือถ้าเอาไปแปะเพื่อนน่ะเรามันก็จะ
อ้าว อ้าว ยังไม่รู้อะไรเลย แล้วตกลง stalker คืออะไร สรุป stalker คืออะไรครับ ทิ้งขยะครับทิ้งขยะ แงน มีกาชาให้ไหมเฮ้ยได้เหรียญ ขอขยะกินหน่อยครับขอขยะกินหน่อยครับ เฮ้ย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 อย่าตามมากะ ขอขยะกินหน่อยครับ สองคนนี้น่าสงสัยอย่าตามอยากตามมากะ สองคนนี้น่าสงสัยมาก เงี้ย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 
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย น่าสงสัยไม่
ไปด้วย
ถุงพลาสติกเหรอ
ไม่ หนีเลย ไม่
อากาหนูอากาศจะหนีพี่ทุกรอบพี่ได้นะ
อย่าตามอากา ถ้าคุณกดกระดิ่งเมื่อไหร่แล้วก็ พี่มนจะตุยนะ
น้องมาไปกดเดี๋ยวนี้ ไปกดไปลงหัว
จะมีคนตุยนะ
ไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอ
น้องมา
อากาศกดนะ
ไปกดกระดิ่ง
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
เอื้อ ตายกันหมด ไม่
อะไรวะเนี่ย
ชีวิตอากาศมันแซ่
อีกตัวเดียวเหลือหรือยัง
อาการเป็นยังไง
คืออะไรฮะ
พี่จุ๋มพูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้นะ หนูเป็นคนช่วยพี่นะ หนูเป็นคนช่วยพี่นะ
เอาไปอย่างนี้กันเรียบร้อย
ขนาดนี้แล้วก็รู้แล้วเราว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่อยู่
ไม่คือนี่อธิบายได้
อันนี้ตลกจัง
ได้
ฟังก็คือตอนแรกอะพี่จุ๊มวิ่งไล่คุณอากาอยู่แล้วเราก็เห็นแล้วเราก็เลยไปร่วมจอยปาร์ตี้วิ่งไล่ด้วยวิ่งกันไปวิ่งกันมาพี่จุ๊มหาย
อย่าปล่อยอากาเหงา
แล้วเราก็เลยวิ่งไล่วิ่งหนีคุณอากาศขึ้นมาเจอพัฟฟี่แล้วบอกพัฟฟี่พัฟฟี่คุณอากาศไปกระทุ้งพี่จุ๊มอยู่ในท้องพัฟฟี่บอกจริงหรือเปล่าไปจริงหรือเปล่าแล้วก็แหละแล้วก็พี่จุ๊มก็โผล่มา
อะไรอะ
เอ้ยแต่ว่า
พี่ตก
พี่เป็นคนดี
พี่ตกเอาไป
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนดีอย่าโหวตหนูเลยอย่าโหวตหนูเลยหนูเป็นฮีโร่ทุกคนนะบอกเลย หนูเป็นฮีโร่ช่วยพี่จุ๊บเลยนะ หนูต้องได้รับเกียรติยศแล้วบอก
ไม่ผิดเลยแต่เวลาฮีโร่
อากาศไม่ยังเหงาหาเพื่อนให้อากาศน้อย
นั่นเราจะปล่อยท็อฟฟี่ผ่านไปก่อนตันก็ได้
โอ้เอ้ยเหงาเลย
ไงก็หนูช่วยพี่
เครดิตคุณพัฟฟี่ต่ำมากเลยอ่ะ
จังหวะไอ้เนี่ย
คุณเมเมโดน
หนูเป็นคนดีหนูผิดอะไร
จังหวะ มันผิดที่แกลงนี่แหละไม่ได้ผิดอะไรหรอก
หนูไม่ผิดลูกแกแต่
โถเอ้ยอดกินคน อากาศต้องการกินคน เราไปหากาชาปะ โถเอ้ยอยากกินคนครับคืออะไรอ่ะ ก็ถูกอะดิ ถูกไง ตรวจการบ้านตรวจการบ้านอันนี้ได้เหรียญเหรอ นี่คืออะไรครับ เขียนอะไรอ่ะ อ้าว ทำอะไรเลยนี่ สวัสดีครับ เย้ไปเช็คกระจกรถครับอากาเหงา ขอผีเป็นเพื่อนหน่อยใครก็ได้ หาผีเป็นเพื่อนอากาหน่อย อากาเป็นไอ้ต้นเกมอีกแล้ว คุณเมเมทำงานเร็ว คุณเมเมคุณเมเมอากาอยากได้ผี ขอผีหน่อยอย่างน้อยก็ได้แต่กินตั้งหนึ่งคน เสียดายกินคนเดียวอากาว่าจะกินสักคนสองคนใช่ไหม ไอเกมนี้อีกแล้ว ขอผีหน่อยครับขอผีหน่อย ขอผีเป็นเพื่อนอากาหน่อยมีผีหรือยัง กระทุงมันเหงาอ่ะ โอ้เอ้ยเราอุตส่าห์จะมีเพื่อนอยู่ในท้องใช่ไหมไว้คุยกับเราใช่ปะ แต่นี่ไม่มีเลยอ่ะ ขอผีหน่อยอยู่ไหนกันอ่ะ เอ้ยอ้าวสวัสดีครับ อยู่ไหนกันขอผีหน่อยมีผีหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีครับขอผีหน่อย อ๋อเขาอยู่กันใต้ดินเหรอเฮ้ยสวัสดีครับ ขอผีหน่อยคุณเมย์จัดการ คุณเมย์ อากาศขอผีตัวหนึ่ง ขอผีหน่อยครับขอผีหน่อย อ้าวคุณเมย์หายคุณเมย์ เร็วขอผีหน่อยโหคุณเมย์เร็ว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  คุณเมย์อากาศขอผีหน่อย อากาศต้องการเพื่อน ถ้ารู้ว่าอากาศเป็นยักษ์กินคนสินะ คุณเมย์อากาศต้องการเพื่อนให้อากาศได้ไหม เร็วเร็ว คุณเมย์อากาศขอร้อง คุณเมย์จะปาดแต่อากาศไม่ได้นะ คุณเมย์มันเกินไปหรือเปล่า อากาศแค้น คุณเมย์อากาศขอหนึ่งคน ให้อากาศได้ไหม ศพเดียวเท่านั้น ขอเพื่อนหน่อย ขอเพื่อนหน่อยคุณเมย์ คุณเมย์อย่าตั้งใจทำ quest ดิ คุณเมย์คุณเมย์ขอหน่อยขอหนึ่งศพ คุณเมย์เร็วเนี่ยศพเดียวเร็วเร็วคุณเมย์คุณเมย์เร็ว หรือว่าเพราะว่าทุกคนรู้ว่าคุณพัฟฟี่ก็เลยเก็บคุณพัฟฟี่ไว้ปะ เก็บไว้ให้สงสัยว่าเป็นเป็ดเงี้ย ปะ เอ้ยอากาศต้องการเพื่อน คุณเมย์ให้อากาศน้อย เปลี่ยนคนดิ มาเลยครับ เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเป็ดเลยก็ไม่ตายอะดิแล้วคนที่น่าสงสัยว่าจะเป็นเป็ดอยู่นู่นกันสองคนเนาะ จังหวะที่เจอคนเยอะๆคุณเมย์ต้องปาดละปาดเลยปาดเลย
เอาเลย
เอา
ไม่
อากาศเศร้า
สงสารคุณอากาศสงสารคุณอากาศไม่ใช่อะไรนะดูเหงาสุด
โธ่ตั้งแต่เล่นมานะ คุณเมย์เป็นเป็ดกี่เกม คุณเมย์ปาดอากาศคนเดียว
เมย์ไม่ได้ปาดใช่เหรอรอบเนี้ย